สวัสดีครับเวทิตนักวิเคราะห์จากฝ่าย Research นะครับก็เรามาพบกันอีกครั้งนะครับก็วันนี้เนี่ยผมก็ยังดูในส่วนของ Power แล้วก็ ไอ ซี ที ซึ่งเราได้มีการออกบทวิเคราะห์ตัวของ GPSC นะครับโดยภาพรวมบทวิเคราะห์เนี่ยเราก็มีการปรับลดในส่วนของ Earning แล้วก็ Target Price ลงมาเหลือ สามสิบห้าจุดห้า นะครับจากเดิมที่เราให้ สี่สิบสอง บาท แต่ว่าคำแนะนำก็ยังแนะนำถือเหมือนเดิมนะครับเรามองว่าราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าจะลงมาราคาค่อนข้างต่ำแล้วนะครับแต่ว่าเรากำลังรอปัจจัยบวกอีกครั้งหนึ่งซึ่งเรายังไม่ได้แนะนำให้เข้าซื้อก็ให้ถือเอาไว้หรือว่าถ้ามีอยู่ก็ออกมาก่อนนะครับซึ่งเรามองว่านักลงทุนเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการปรับลดคาดการณ์กำไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยลบยังมีมากกว่าปัจจัยบวกนะครับซึ่งใน paper นี้นะครับมีอยู่สามประเด็นหลักมาเริ่มที่อันแรกก่อนก็คือว่าเรามีการทำ preview งบไตรมาสที่สี่ของปีที่แล้วนะครับว่าว่าจะออกมาอย่างไงบ้างซึ่งเราคาดว่างบไตรมาสที่สี่ GPSC เนี่ยน่าจะออกมาอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับบวกไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็บวก หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับซึ่งถ้าดูเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า เอฟ เอ็กซ์ loss มันหายไปเยอะนั่นเองนะครับถ้าในแง่ของกำไรหลักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท หนึ่งจุดสี่ พันล้านนะครับก็บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็บวก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ในแง่ของ year on year นะครับการเติบโตเนี่ยมาจาก เอส พี พี ที่กำไรดีขึ้นหลังราคาแก๊สลดลงแล้วก็โรงไฟฟ้าไซยบุรีนะครับซึ่งได้โรงไฟฟ้าพลังน้ำที่มีปริมาณน้ำไหลต่อเนื่องมาจากไตรมาสที่สามนะครับ ส่วนในแง่ของ Q on Q ที่มัน flat ได้นะครับจริงๆแล้วมันควรจะลดลงนะครับที่มัน flat เนื่องมาจากว่าตัวของ เอส พี พี นะครับแล้วก็ไซยบุรีที่ได้บอกไปก็ยังเป็นปัจจัยบวกนะครับที่ทำให้ earning ปรับตัวดีขึ้นแต่ว่าก็ถูกหักล้างจากปัจจัยฤดูกาลอย่างตัวของ เอส จี แอนด์ เอ นะครับแล้วก็พวก Utility Demand ที่ drop ลงอยู่แล้วก็เลยทำให้ Earning เรามองว่า flat Q on Q นะครับทีนี้ในส่วนของประเด็นหลักที่เราปรับลดคาดการณ์กำไรลงนะครับ paper นี้เนี่ยปรับลดกำไรปี ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด นะครับลงไป แปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าปรับกำไรปี ยี่สิบสี่ ขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อสะท้อนไตรมาสที่สี่ที่ดีกว่าที่เรามองเอาไว้นะครับทีนี้ในส่วนของสามปีนะครับ สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ที่เราปรับลงเนี่ยเนื่องจากเรามองว่าตลาดเนี่ยยังไม่ได้คาดการณ์นะครับไปถึงการที่ว่าโอกาสที่รัฐบาลเนี่ยจะปรับลดราคาค่าไฟเนี่ยจะแรงแล้วก็เร็วกว่าในส่วนของราคาค่าแก๊สที่มีแนวโน้มลดลงนะครับเราก็เลยมองว่า เอส พี พี อย่าง GPSC น่าจะได้รับผลกระทบค่อนข้างมากนะครับโดยเรามองว่าตัวของค่าไฟที่รัฐบาลน่าจะปรับลงเหลือ สามจุดเจ็ด หรือว่าต่ำกว่านั้นเนี่ยจะค่อยเป็นค่อยไปนะครับก็จะในปีหน้าเนี่ยเรามองว่าน่าจะอยู่แถว สามจุดเก้าสาม ก็คือ สองพันยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นไปเราจะได้เห็นค่าไฟประมาณ สามจุดเจ็ด นะครับส่วนค่าแก๊สจะลงเหมือนกันแต่ลงช้ากว่านะครับที่เป็นแบบนี้เพราะเรามองว่าตัวของ government เนี่ยรัฐบาลไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะคัดในส่วนของราคาค่าไฟนะครับเพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศได้ค่อนข้างเร็วนะครับเนื่องจากว่าเป็นการทำภายในประเทศแต่ว่าในส่วนของราคาแก๊สเนี่ยเป็นเรื่องของ demand supply ที่อยู่ภายนอกประเทศซึ่งเราไม่สามารถควบคุมได้ก็เลยปรับลงได้ช้ากว่านะครับ ส่วนตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก เรามองว่า แอล เอ็น จี จะจะเพิ่มค่อนข้างเยอะเลยทำให้ราคาแก๊สมีโอกาสปรับตัวลงได้ได้เร็วมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากปรับแล้วเนี่ยเราก็เลยมองว่ากำไรปี สองพันยี่สิบห้า GPSC น่าจะ drop ลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ลงแรงในปี สองพันยี่สิบหก ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเป็นการลงจากการที่ราคาค่าไฟเริ่มลงนะครับ แต่ว่าราคาแก๊สก็ลงเช่นเดียวกัน แต่ว่าผลยังไม่เห็นเต็มที่ทั้งปีนะครับ แต่ว่าปีหน้า สองพันยี่สิบหก จะเป็นปีที่ค่าไฟเหลือ สามจุดเจ็ด แบบเต็มทั้งปีนะครับ แล้วก็ราคาแก๊สปรับลงไม่ทัน ขณะเดียวกันก็จะมีโรงไฟฟ้า ไอ พี พี ศรีราชาที่หมดสัญญา พี พี เอ แบบเต็มปีก็คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิต GPSC ก็เลยรับผลกระทบเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับตัวรายละเอียด paper ฉบับเต็มก็สามารถดูได้ใน เค จี ไอ Research นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ